ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ จะได้ให้ความเมตตาสนทนาธรรม เพราะว่าพระอาจารย์เนี่ยก็ได้สืบสานมโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารนะครับ ในการนำเอาพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปเผยแผ่นะครับ ในดินแดนทวีปโอชีเนียนะครับ บรรยากาศจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามความปลื้มปิติใจด้วยกันนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์ที่เมตตาสนทนาธรรมในรายการนะครับ พระอาจารย์พระครูภาวนาญาณวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย เลขาธิการสหภาพพระธรรมทูตไทยในโอชิเนีย รองประธานภาคพื้นโอชิเนียของวัดพระธรรมกายนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรจ้ะ
ค่ะ
สาธุครับ
ค่ะ ก็เข้าเรื่องเลยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาค่ะ
ครับ
ในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปีนี้เจ้าค่ะ วันคล้ายวันเกิดด้วยรูปประกายเนื้อพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ทางวัดพระธรรมกายเมลเบิร์นค่ะ ได้มีการจัดกิจกรรมงานบุญพิเศษ เพื่อน้อมบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่อย่างไรบ้างคะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ การขยายพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในต่างแดนเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ขอเจริญพร คุณโยมพิธีกรทุกท่านแล้วก็ ทุกประธรรมทั่วโลกนะจ๊ะก็ที่วัดพระธรรมกายเมลเบิร์นได้จัดกิจกรรม สักการะรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมอบให้ กับวัดพระธรรมกายเมลเบิร์นนะจ๊ะซึ่งก็เป็นการ อัญเชิญมาให้กับ ที่ญาติโยมสาธุชนในประเทศออสเตรเลียเนี่ยได้ ไปสู่ร่วมใจแล้วก็ได้ระลึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านนะจ๊ะซึ่งทางวัดก็ได้ ประชาสัมพันธ์กิจกรรมไปชุมชนไทยแล้วก็ชาวท้องถิ่นในรัฐวิกตอเรียแล้วก็ ได้เปิดโอกาสให้ผู้สนใจได้ร่วมสักการะศึกษาชีวประวัติของหลวงปู่ ผ่านการมอบหนังสือประวัติหลวงปู่แล้วก็ ฉายสื่อ วิดีทัศน์ ซึ่งบอกเล่าถึงชีวิตความเพียรเผยแผ่วิชาธรรมกายแล้วก็ สิ่งที่ท่านได้ มี คุณูปการ ที่มีต่อ พุทธศาสนาวิชาธรรมกายนะแล้วก็ ซึ่งเราก็จะได้สานต่อจิตนารมณ์ของท่านในการขยายพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในต่างแดน โดยเฉพาะที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยมีผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติศาสนาได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาและก็ฝึกปฏิบัติสมาธิ เพื่อสัมผัสความสงบสุขสันติสุขภายในเจริญพร
ครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ทรงคุณค่ามากๆเลยนะครับ พระอาจารย์ครับ อยากจะขอเมตตาพระอาจารย์ได้ พูดถึงในประเด็นเกี่ยวกับการสอนสมาธิ เพราะว่าได้เห็นภาพบรรยากาศจากพื้นที่โดยเฉพาะทางออสเตรเลียเนี่ยนะครับ ก็จะมีคลาสสมาธิมีกิจกรรมสำหรับชาวท้องถิ่น สมาธิที่เป็นของสากลที่ทุกคนทำได้ เอ่อหลังจากได้เผยแผ่ไปแล้วเนี่ยได้รับกระแสตอบรับอย่างไร หรือว่าผู้ที่เข้ามาฝึกสมาธิได้ผลการปฏิบัติธรรมอย่างไรบ้างครับพระอาจารย์ครับ
ก็สมาธิเนี่ยเป็น ของสากลที่ทุกคนสามารถสัมผัสกับความสุขภายในได้นะแล้วก็ เป็นอะไรที่ทำให้ชาวออสเตรเลียได้เพิ่มมาศึกษาแล้วก็ นำมาสู่การปฏิบัติจนเข้าถึงความสุขที่แท้จริงหลายๆคนเลยทีเดียวใน ทั้งที่เมลเบิร์นเองแล้วก็ที่ รัฐอื่นๆด้วยซึ่งก็จะมีการจัดปฏิบัติธรรมกันอย่างเป็นประจำเลย แต่จริงๆแล้ว มันไม่ใช่แค่เรื่องของสมาธิอย่างเดียวเป็น เป็นการปฏิบัติ ทั้งหลักตามหลักคำสอนพุทธศาสนาทั้งหมดเลยนะจ๊ะซึ่งก็ ออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทาง วัฒนธรรมแล้วก็ทางศาสนามากที่สุดในประเทศหนึ่งของโลกเลย ซึ่งประชากรเนี่ยมี สามร้อยเชื้อชาติที่เข้ามาอยู่ในประเทศออสเตรเลียนะอพยพกันมาอยู่แล้วก็ ตั้งถิ่นฐานในที่นี่นะซึ่งก็ พูดง่ายๆคือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดเนี่ยประมาณแปดล้านคนเนี่ยเกิดต่างประเทศ ซึ่งหมายความว่าหนึ่งในสามของออสเตรเลียเนี่ยนะเดินไปสามคนเจอสามคนเนี่ยหนึ่งคนก็คือคนที่ อพยพมาจากต่างต่างประเทศจากประเทศอื่น
ค่ะ
แล้วมีภาษาพูดถึงสี่ร้อยภาษา
โอ้
อืม
ภาษาอังกฤษจีนนะฮินดีนะแล้วก็ อาหรับิกเวียดนามฟิลิปปินส์ไทยอีกมากมายนะซึ่งก็ หลากหลายมากแล้วก็ มีศาสนาที่ นับถือและปฏิบัติกันในออสเตรเลียเนี่ย ถึงหนึ่งร้อยศาสนา นะจ๊ะ
อืมค่ะ
ร้อยกลุ่มนะรวมกระทั่งผู้ที่ไม่มีศาสนาด้วยซึ่งก็มีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้น นะซึ่งก็เป็นเป็นสิ่งที่ ก็เรียก multicultural society นะจ๊ะคือหลากสังคมหลากหลายวัฒนธรรมหลากหลายเชื้อชาติ ซึ่งการที่ พุทธศาสนาเนี่ยเข้ามาในประเทศออสเตรเลียซึ่ง เป็นการตอบโจทย์มากเพราะว่า มีคำถามว่าเมื่อเนื่องจากมีความหลากหลายมากขนาดนี้ เราจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้อย่างไร นะเมื่อเรามีความเชื่อแนวปฏิบัติต่างกันซึ่ง พระพุทธศาสนาเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลย
ครับ
ให้แนวทางที่เรียบง่ายแต่ว่า เอาไปฝึกปฏิบัติแล้วก็ปลูกฝังในชุมชนเนี่ย สามารถที่ทำให้ ชุมชนหลากหลายวัฒนธรรมเนี่ยมี ความสงบสุขแล้วก็มีความปรองดองกันได้ก็จริงๆแล้วหลักง่ายๆเลยก็คือของเรื่องของทานศีลภาวนาเนี่ยที่เป็นหลักในพุทธศาสนาเนี่ยตอบโจทย์กับสังคม เขาเรียกพหุวัฒนธรรมเนี่ยก็คือสังคม multicultural มากๆเลยเพราะว่า
ครับ
ซึ่งมันหลากหลายเนี่ยเราก็ต้องการความปรองดองแล้วก็ การให้เกียรติในแต่ละศาสนาความเชื่อ แล้วก็ความอดทนต่อการที่จะต้องยอมรับความแตกต่าง นะเรื่องของทานอย่างเงี้ย ก็ เป็นคุณธรรมพื้นฐานเลยซึ่งก็ ไม่ใช่ให้แค่ทรัพย์สินเงินทองแต่ให้น้ำใจให้เวลาให้ความเข้าใจกัน แล้วก็เป็นคุณธรรมสากลที่ศาสนาสอน แล้วก็เรื่องของการไม่เบียดเบียนคือการรักษาศีลเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่มี ดำรงชีวิตอย่างมีศีลธรรมไม่ทำร้ายผู้อื่นไม่เอาเปรียบเคารพพูดจาดีแล้วก็ปฏิบัติด้วยความเมตตาเรื่องภาวนาก็เช่น
ครับ
การทำใจบริสุทธิ์นะผ่านการเจริญสมาธิ ขจัดความโกรธความโลภและอคตินะซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญมากๆเลยนะซึ่งก็ ทำให้คนได้มาปฏิบัติแล้วก็ทำให้จิตใจนั้น เพิ่มความรักความเมตตาความปรารถนาดีแล้วก็ความ เห็นอกเห็นใจเข้าใจในความแตกต่างของแต่ละชนชาติเจริญพร
สาธุครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าสมาธินี่เป็นของสากลจริงๆเลยนะคะ และอีกหนึ่งงานบุญค่ะ พระอาจารย์คะ อยากจะขอความเมตตาพระอาจารย์ช่วย รบกวนเชิญชวนนะคะ บุญประจำปีค่ะ นั่นก็คือการทอดกฐิน ความพิเศษของการทอดกฐินของวัดพระธรรมกายเมลเบิร์นค่ะ ในปีนี้มีกิจกรรมงานบุญอะไรบ้าง แล้วก็จะจัดขึ้นในวันที่เท่าไหร่ อยากจะขอให้พระอาจารย์เมตตาเชิญชวนให้ผู้มีบุญค่ะ ได้มามีส่วนร่วมเป็นหนึ่งในบุคคลที่จะได้มาร่วมกันทอดกฐินในปีนี้ค่ะ
ก็ปีนี้ของวัดพระธรรมกายเมลเบิร์นก็จะจัดวันที่ ยี่สิบหก ตุลาซึ่งก็ตรงกับวันอาทิตย์ ซึ่ง ใช้ชื่อว่าเป็นกฐินกตัญญูพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรเนื่องจากว่า วัดพระธรรมวัดที่วัดพระธรรมกายเมลเบิร์นเนี่ยก็สามารถที่จะ ปักหลัก แล้วก็ซื้ออาคารที่เหมาะสมในในกลางเมืองเมลเบิร์นได้นะจ๊ะซึ่งสามารถ จุคนได้ประมาณ สี่ร้อย คน แล้วก็มีพื้นที่ในการทำกิจกรรม ที่สะดวก นะแล้วก็ อยู่ใกล้กับ ก็เรียกว่า public transport ก็คือใกล้รถไฟนะจ๊ะซึ่งเดินแค่ประมาณหนึ่งนาทีจากสายรถไฟก็ถึงวัดแล้วนะจ๊ะแล้วก็ ซึ่งญาติโยมแล้วก็ ชุมชนที่เนี่ยก็ มีความดีใจที่มีวัดอยู่ในกลางเมืองแล้วก็มีความสะดวกในการที่จะ มาประพฤติปฏิบัติธรรมซึ่งก็เราก็ มั่นใจว่าเป็นบารมีของพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่ท่านได้ มอบและก็ได้ประทานมาซึ่งก็ พระอาจารย์ก็อธิษฐานจิตกับหลวงปู่ประจำเลยว่าขอให้มีวัดที่ สะดวกต่อการเดินทางแล้วก็เหมาะสมต่อการปักหลักเผยแผ่ธรรมกายแล้วก็ ปีนี้เราก็ทำสำเร็จได้อย่าง ครบถ้วนสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะซึ่งก็ก็เลยตั้งใจว่าจะ เป็นชื่อว่ากฐินกตัญญูบูชาธรรมหลวงปู่ นะจ๊ะซึ่งก็จะเป็นการแสดงความกตัญญู
ครับ
ต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่แล้วก็เปิดให้บุคคลในท้องถิ่นเนี่ยได้มาสักการะรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่หลวงพ่อธรรมชโยท่านมอบให้เจริญพร
ครับ ก็คงเป็นกฐินกตัญญูที่รวมความสามัคคีของลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับ ทั้งที่ได้ร่วมกันบุกเบิกสร้างวัดมา แล้วก็ผู้มาใหม่ที่มาเติมเต็มความสำเร็จให้เกิดขึ้น พระอาจารย์อยากจะอนุโมทนากับคณะประธานกฐิน แต่ละคณะอย่างไรบ้างครับ
ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการกับ รูปธรรมแล้วก็ผู้บุกเบิกนะที่ทำความสำเร็จซึ่งก็ใช้เวลาถึง ยี่สิบเอ็ด ปีในในการที่บุกเบิกที่เมลเบิร์นแล้วก็ เริ่มจากการที่จากกลุ่มเล็กๆจากการที่ประพฤติปฏิบัติธรรมกันบูชาข้าวพระถ่ายทอด มาทางสัญญาณอินเทอร์เน็ตสมัยก่อนนะจ๊ะแล้วก็ทางเสียงโทรศัพท์ แล้วก็รวมตัวกันมา เช่าบ้านทำเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเล็กๆแล้วก็มาซื้อบ้าน หลังเล็กๆทำเป็นวัดนะแล้วก็จนกระทั่งขยายมาถึงปัจจุบันนี้นะจ๊ะก็ทุกคนก็ได้ร่วมแรงร่วมใจ ทั้งปัจจัยด้วยแล้วก็แรงกายแรงใจ นะสะสมกันมาตลอดแล้วก็ ช่วยกันมาโดยตลอดเลยซึ่งก็ สำเร็จแล้วก็ได้ถวายรายงาน แด่หลวงพ่อธรรมชโยนะว่าเราทำสำเร็จแล้วแล้วก็ได้บูชาธรรมท่าน ก็เป็นสิ่งที่น่าปลื้มใจแล้วก็ ขออนุโมทนากับทุกๆท่านเลยที่ มีส่วนในความสำเร็จในครั้งนี้ทุกๆคนเลยนะเจริญพร
สาธุครับ
สาธุค่ะ และในช่วงท้ายนี้นะคะ อยากจะขอความเมตตาพระอาจารย์ค่ะ ได้เมตตาให้ข้อคิดข้อธรรม แก่คุณผู้ชมทั่วโลกค่ะ เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปี วันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรเจ้าค่ะ
ข้อคิดก็ขอ เอาข้อคิดในการสร้างบารมีของพระอาจารย์แล้วกันที่ปีนี้ก็จะ เป็นปีที่ครบสามสิบพรรษา
สาธุ
นะครับซึ่งก็
สาธุค่ะ
มี มีพิธีมุทิตาสักการะทั้งที่เมลเบิร์นด้วย แล้วก็ที่ประเทศไทยด้วยนะซึ่งอาจจะได้ก็คงได้ไปเจอกับคุณโยมพิธีกรอีกนะนะ
ครับ สาธุครับ
ก็ ก็พระอาจารย์ก็จะ ใช้มาตลอดเลยเพราะว่า หลวงพ่อท่านก็ส่งมาตั้งแต่อยู่พรรษาสี่ส่งมาเผยแผ่ต่างประเทศนะนะปีนี้ก็เป็นปีที่ ครบ ยี่สิบห้า ปีในการอยู่ต่างประเทศที่ออสเตรเลียนะจ๊ะซึ่งก็ ข้อคิดที่ใช้ตลอดเลยก็คือว่า เนื่องจากอยู่การอยู่ต่างประเทศเนี่ยต้องผ่าน อุปสรรคแล้วก็ต้องใช้ความอดทนสูงเลยในการที่จะขยายงานพระศาสนาแล้วก็ทำ ภารกิจที่หลวงพ่อหมู่คณะมอบให้นะจ๊ะก็จะนึกถึงว่า นึกถึงมโนปณิธานของ มหาปูชนียาจารย์นะก็คือหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายเนี่ยที่ จะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายไปสู่ทางธรรมเนี่ย พอนึกถึงแล้วเนี่ยทำให้มีกำลังใจเลยยังไม่มีที่สิ้นสุด แต่เพราะว่าเราก็นึกถึงว่างานเรายังไม่เสร็จงานที่ต้อง รื้อขนสรรพสัตว์ไปที่สู่แห่งธรรมเนี่ยยังอีกยาวไกลเราต้องเพราะฉะนั้นเราต้องผลักดันงานแล้วก็สร้างสรรค์งานแล้วก็ อดทนสู้ในการสร้างบารมีเพื่อถึงเป้าหมาย ตามครูบาอาจารย์เราเจริญพร
ครับผม
เจอค่ะ ท้ายที่สุดนี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณค่ะ พระครูภาวนาญาณวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย เลขาธิการสหภาพพระธรรมทูตไทยในโอเชียเนียค่ะ ซึ่งท่านก็เป็นรองประธานนะคะ ภาคพื้น โอเชียเนียเจ้าค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับกราบนมัสการด้วยความเคารพครับ
เจริญพร
สาธุครับ ก็เชิญชวนนะครับกฐินกตัญญู
ค่ะ
สำคัญทีเดียวนะครับ เพราะว่าได้รอมา ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ กว่าจะได้ทำบุญกฐินกตัญญูได้สร้างสถานที่แล้วรองรับสาธุชนได้ถึง สี่ร้อย คนนะฮะ
แล้วตอนนี้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วย
แล้วก็ถือโอกาสบูชาธรรมพระอาจารย์ท่านด้วยนะครับ สามสิบพรรษาด้วย
ค่ะ
โอ้โหบุญหลายๆบุญนะครับ บูชาหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายนะครับ บูชาพระอาจารย์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้หมู่คณะนักสร้างบารมีกฐินกตัญญูพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร วัดพระธรรมกายเมลเบิร์นนะครับ จัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ท่านใดอยู่ใกล้ๆไปรวมตัวรวมใจรวมปัจจัยกันที่นั่นนะครับ ท่านใดที่อยากจะส่งปัจจัยแล้วก็ส่งใจไปร่วมบุญนะครับ ร่วมบุญได้ผ่านช่องทางธนาคารกสิกรไทยเลขบัญชีนะครับ ศูนย์ หก สี่ แปด ห้า แปด สาม ห้า ศูนย์ แปด นะครับ ชื่อบัญชีพระรณรวีชัยนิรัตใสนะครับ เออสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม ห้า เก้า ห้า นะครับ อันนี้หมายถึงที่ประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หรือไม่ก็แอดไลน์ ไอ ดี ของพระอาจารย์ได้นะครับ ลนลวีไทย
ค่ะ
แคปไปเลยฮะ แคปจอไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ